สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับเราที่ช่อง KaTor isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกระเป๋ากันนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ gentlewoman เนี่ยหรือเพื่อนๆกำลังจะอยากได้ เจ้าตัวนี้นะคะก็สั่งมาจากเว็บไซต์ของ gentlewoman คือก่อนหน้านี้ gentlewoman เขาค่อนข้างที่จะโด่งดังแล้วก็ฮอตฮิตมากๆ ซื้อในเว็บนะแล้วก็ที่ต่อสั่งไปน่ะส่งฟรีด้วยนะคะเนาะเขาก็จะมี point ให้เราเก็บแต้มหลังจากที่เราซื้อเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนลดเป็นโปรโมชั่นในครั้งหน้าต่อไปค่อนข้างดีมาก เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าเจ้าตัวที่เราจะซื้อเนี่ยมีที่สาขาไหนบ้างนะว่าอันนี้ต่อสั่งมาจากหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะคะ แล้วก็การซื้อกันอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแบบไม่ยุ่งยากเลยอะ่ะแล้วก็แบบเขาใช้เป็นขนส่งของ DHL นะคะแล้วก็เราสามารถตรวจเช็คได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ที่ต่อซื้อมาก็จะเป็น gentlewoman dumpling bag นะเขาก็จะมาในซองแบบอย่างนี้นะคะ มาเริ่มแกะกันดีกว่า คือเขามีหลายสีมากๆเลยนะ แต่ว่าต่อรู้สึกว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่เราสามารถจะใช้ได้ในทุกวันนะคะเนาะ ตัวนี้เป็นสีคัสตาร์ดแต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ได้กับทุกลุคอะนะ วัสดุเขาก็จะเป็นแบบผ้าบุนุ่มๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ gentlewoman แบบนี้นะ แล้วด้านหลังเนี่ยต่อชอบในส่วนของด้านหลังมากที่เขาจะเป็นแบบดูแบบมินิมอลนะคะ เนาะ แล้วก็มีสายสะพายมาด้วย เป็นสะพายแบบคล้องไหล่แบบนี้นะคะ ต่อชอบดีไซน์ของเขานะคะ ก็เราสามารถที่จะรูดเจ้าตัวนี้นะ ก็เป็นเกลียวนี่นะคะ เขาสามารถที่จะทำให้มันเป็นแบบย่นๆแบบเนี้ย ให้มันเป็นแบบทรงเกี๊ยวแบบอย่างเงี้ย คือน่ารักมากเลยอะต่อชอบแบบทรงเกี๊ยวแบบเนี้ยของเขาอะแล้ววัสดุอะไรของเขาเนี่ยมันคล้ายๆเป็นภาษาง่ายๆเลยนะ ไม่รู้ว่าต่อจะเรียกผิดหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ต่อรู้สึกว่ามันมีความเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆผ้าร่มอะขนาดของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ฐานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ 7.5 นิ้ว แล้วก็ความลึกของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ ลองไปดูนะคะ ในเว็บเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายสีมากมาย แล้วก็มีเป็นวัสดุที่ออกมาใหม่เป็นคอลเลคชันเพิ่มตอนนี้ล่าสุดด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแบบผ้าแบบนี้ของที่ต่อใส่อยู่อะสีเขียวสีอะไรเงี้ยน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพิ่มนะ คือก่อนหน้านี้ได้กระเป๋ามาสักพักนึงแล้วล่ะเขาส่งค่อนข้างไวอะนะ แต่ว่าต่อรอเจ้าตัวนี้ค่ะ คือมันเป็นตัวที่จัดทรงใส่กระเป๋านะคะ ก็ตอนแรกที่ซื้อมาร้านในไทยอ่ะเหมือนแบบแอปส้มอะไรพวกนี้พยายามหาแล้วแอปส้มแอปดำหรือว่าจะเป็นแอปฟ้าอะไรเงี้ยก็เขามีแต่ว่ามันเป็นสีแบบสีม่วงเงี้ยมันไม่เข้ากระเป๋าเราใช่ป่ะต่อก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดสินใจสั่งมาจากจีนแล้วกันนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นตัวที่สั่งมาจากจีนค่ะเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นของเจ้าตัวกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ ด้านในของเขาเขาก็จะเป็นที่จัดระเบียบแล้วก็จะดันทรงเจ้าตัวนี้มีเป็นช่องต่างๆด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นซิปด้วย แต่ว่ามันช่วยทำให้กระเป๋าของเราอยู่ทรงแล้วก็กระเป๋าข้างในมันมีความเป็นระเบียบมาก ก็มาเริ่มใส่กันนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วด้านในของเขาก็จะมีความเป็นอย่างนี้เลย มันพอดีจริงๆอะ นี่นะคะ ข้างในคือมีความพอดีมากนะเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ ที่ต่อพกทุกวันขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกล้องตัวนี้นะคะ บางทีอ่ะคือพกไปใช้ไม่ใช้แต่ว่าอุ่นใจกว่า เพราะว่าอย่างน้อยเผื่ออาจจะได้ทำคอนเทนต์นะ ตัวนี้นะคะต้องใส่ตรงช่องตรงกลางเขามีเป็นหลายแบบนะ ต่อสั่งมาสำหรับใบอื่นด้วยอ่ะที่เขาจะเป็นแบบกระเป๋าปกติที่ไม่มีช่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะแล้วก็เป็นกระเป๋า พวกใส่บัตร ข้อดีของกระเป๋าที่เราใส่เข้าไปแล้วอ่ะน้องเขาก็จะอยู่เป็นระเบียบเป็นทรงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น AirPods ก็ใส่เข้าไปในช่อง และต่อกำลังชอบลิปตัวนี้นะของ Beauty Lab มากๆเลยนะคะ ก็เขาจะให้ลิปที่มันมีความฉ่ำวาวเนาะแล้วตัวนี้ Cathy Doll Filler Lip Booster ตัวนี้เขาก็ให้ฉ่ำวาวเหมือนกัน ตัวนี้จะออกเป็นสีส้ม ตัวนี้จะออกเป็นสีแดงนะคะ ก็สเปรย์ฉีดปากนะคะ ก็ใส่เข้าไปช่องเดียวกันกับตัวลิปละกัน ยาดมหงไทยตอนนี้ชอบเป็นแบบอันนี้มาก เพราะว่าพกพาง่าย แล้วก็ไม่กินพื้นที่ในกระเป๋า ว่าไปแล้วก็ขอดมนิดนึง ใส่ไปช่องเดียวกันกับ คุณน้องเขานะคะกุญแจรถนะคะ จะใส่ไว้อีกหนึ่งช่องตรงนี้เลย จะได้หยิบง่ายๆเราจะพกเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ติดกระเป๋าไว้เป็นคอนแทคเลนส์รายวันของตัวคิลาล่านะคะ ตัวเนี้ยคือมันมีความอมน้ำสูงนะคะ แล้วก็มันเลนส์มันนิ่มมากใส่สบายมากเลยนะคะ ต่อจะเอาไว้เวลาแบบวันไหนคือเคืองตามากๆ ต่อเป็นคนแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้อะแล้วพอมันเคืองตามากๆใช่ปะไม่สามารถใส่คอนแทคได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนต้องแบบฉุกเฉินจริง ๆ ว่ามันจะต้องไปไหนต่ออะไรเงี้ยก็ขอสวยนิดนึงนะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเจ้าพัดลมเจ้าตัวนี้นะคะ ของแบรนด์ Jisulife นะคะ นี่ตัวนี้นะ FA 55นะคะ เจ้าตัวนี้นะเขามีความแบบลมแรงมาก แต่ว่าเสียงเบามากไม่รบกวนชาวบ้าน อันนี้คือเปิดแค่ระดับหนึ่งอะ แต่คือเย็นมากแล้วอะนะ มันเย็นแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นพัดลมแบบ ใบพัดของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะตัววัสดุก็เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันทำให้เสียงมันเบาแต่ว่ามันได้ความแรงมากๆเลย เดี๋ยวต่อจะเปิดให้ดูแบบ ระดับ100นะ ดูสิ อันนี้คือระดับ100แต่มากแต่ให้ดูความปลิวของผม เลิศมากตรงนี้ นะคะ แล้วเขาก็มีแบตเตอรี่บอกด้วย ตอนนี้คือขาดน้องไม่ได้จริงๆ นั่นอันนี้เข้าไปก็โทรศัพท์นะคะ ของต่อเป็น iPhone 11 นะคะ ก็จะใส่เข้าไปตรง นี้ ช่องที่มีซิปตรงนี้นะคะ ในระหว่างวันนะคะ ต่อก็จะพกประมาณนี้ อันนี้คือสภาพของหลังจากที่ใส่จริงใส่ ของเต็มแล้วนะคะ น้องเขาก็จะมีความเป็นทรงอยู่นะก็ไม่ตุงนะคะ ตัวจัดระเบียบของเราเนี่ยทำให้เรามีทรงที่สวยงาม อันนี้ต่อรูดให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดแบบใส่ทรงกระเป๋าข้างในแล้วอะแล้วรูดให้มันน้องเขาเป็นเกลียวแล้วอะเฮ้ยน่ารักนะ แล้วมันก็เป็นทรงแบบดีเลยอ่ะ มันไม่แบบเบนแต้ไปนะคะเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครหากระเป๋าที่ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็ต่อรู้สึกว่าวัสดุคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย การตัดเย็บเขาดีนะ ไม่มีตรงไหนที่ดูจะเป็น defect เลยอะตรงนี้ก็ถือว่า happy นะ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยตรงเนี้ยนะ หูมันไม่ได้เป็นหูเล็กใช่ปะถึงแม้ว่าเราจะสะพายตัวที่มันแบบของเยอะอยู่พอสมควรอะแต่หูตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เราแบบเจ็บอะนะ เพราะว่าหูของเขาค่อนข้างที่จะเป็นมีความแบบหนาอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเบามาก ใช้เป็น everyday bag ได้เลย เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,290 บาทเผื่อใครอยากไปลองก่อนก็ไปสามารถลองได้นะคะ เขาก็มีหลายสาขาอยู่เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ วันนี้ต่อเอามา unbox นะคะ แล้วก็มาจัดกระเป๋าให้ดูนะ ใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะ กับคลิปแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะต่อกับเจ้าตัว gentlewoman เนี่ย ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็เดี๋ยวจะแอบเอารุ่นอื่นๆของ gentlewoman ที่ซื้อมาเล่าให้ฟังมาเมาให้ฟังนะคะ ว่ามีรุ่นไหนที่ชอบบ้างใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย